ครับ
เอาเพลงที่ห้า
แต่แพรวถูกต้องมากเลยนะสอนน้องๆได้เลยเพลงนี้
ต้องเข้าเสาเลยนะ
หน้าเนอร์สายเสิร์ฟแบบ everything แบบทีนี้เหมาะกับหนุ่มมาก
อ้าวแซมอ่ะแซม
ๆโอ้แน่นอนนะแซ่บนะ
แซม
อ่ะไม่ยอมแพรวขอดูทีละคน
ขอแซม ขอผู้ชายขอส่งแซมครับ
ขอผู้ชายห้าคน
แซม
ขอแซมก่อนแซม
แซมแซมแซม
กวางแซม
เร็ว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 
พี่เคก็ได้พี่เคแซมเลยสองร้อยโหวตสองร้อยโหวตจาก
แซม
เร็ว
แซม
เร็ว
อย่าไปยอมผู้ชายอย่าไปยอมดิ
แซม พาที่ขึ้นเก้าอี้อ่ะ
เร็ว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 
แซม แซมแซมท่าที่ขึ้นเก้าอี้แล้วดึงเสื้อรับไปเลยสองร้อยโหวตจากกูการ
เออ โอ้ย ไอ้บอกว่า
นั่นแหละไม่ต้องเลื่อนมาอยู่ตรงนั้นเลย
อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
โอเคมา
อะไรนะจับนี่จับนี่จับนี่
อย่าเลื่อนมาอยู่ตรงนู้นแหละ
จับนี่จับนี่เอาละครับมา
คุณเจเขิน
พอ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 
ขอแพรวขอแพรวขอแพรวแพรว
อ่ะตอนนี้ของของคุณเจของคุณเจ
ของคุณเจของคุณเจคุณเจได้ดูหน่อย
ขอดูแพรวอ่ะ
อย่าอย่าให้ชาวบ้านอ้วกก่อนกลับบ้าน ตายแล้วอ่ะน้องแพรวมั่งน้องแพรว
อยากเห็นแพรวอ่ะ
แพรว
โอ้ยอยากเห็นคุณเจอ่ะ
แลกกันแลกกัน
แลกกันแล้วปะล่ะ
ทำหมดทุกคนเดี๋ยวฉันจะทำ
เอาเอา
เอาเด็กๆพี่กลับบ้านแล้ว
คุย
โอ้ no
เราอยากดูแพรวอยากดูแพรว
อยากดูแพรว
แพรวต้องแซ่บ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อยากดูแพรวเออ ไปทำได้อยู่แล้วลูกเพราะว่าแพรวหน้าเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยว แพรเรียกอุปกรณ์ก่อนจะเอานี่แล้วเอาโน้น
เออ
เอาคีย์บอร์ด
จะเอา exercise ขอ exercise
หนูเปลี่ยนใช้เชือก
เออ นี่เกรงใจเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่เต็มใจทำนะแต่เพื่อนหยิบเชือก เพื่อนไม่เต็มใจ
โอเค
นี่ทำเต็มที่เดี๋ยวคนที่คนทางบ้านโหวตกันกระหน่ำเลยลูก
เออ
โพสเลย
ได้ไม่เป็นไร
เออ